เมื่อกฎแรงดึงดูดกลายเป็นกระแสที่ใครๆก็พูดถึง ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเข้าถึงได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว กฎแรงดึงดูด หรือ law of attraction ได้กลายเป็นหนึ่งในแนวคิดที่ได้รับความนิยมสูงสุดในวงการพัฒนาตนเอง หลายคนเชื่อว่ามันคือเวทมนต์แห่งความคิดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ในพริบตา เพียงแค่คิดบวก จินตนาการ และรอให้จักรวาลส่งสิ่งที่เราต้องการมาให้ แต่ความจริงแล้วกฎแรงดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์ มันคือกฎของจิตและพลังงานที่ทำงานอย่างเป็นระบบตามหลักการที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิด และนี่คือเหตุผลที่หลายคนพยายามใช้กฎนี้แล้วไม่เห็นผล ไม่ใช่เพราะกฎแรงดึงดูดไม่ได้ผล แต่เพราะเราเข้าใจมันผิดตั้งแต่แรก วันนี้เราจะมาเจาะลึก ห้า ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุดเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด ที่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณดึงดูดไม่ได้จริง และเรียนรู้วิธีการใช้กฎนี้อย่างถูกต้อง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิต หนึ่ง คิดบวกอย่างเดียวก็พอ นี่คือความเข้าใจผิดใหญ่ที่สุด ความเข้าใจผิด หลายคนเชื่อว่าเพียงแค่คิดบวก คิดถึงแต่สิ่งที่ดีงาม ทุกอย่างในชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเอง พยายามบังคับตัวเองให้คิดแต่เรื่องดีๆตลอดเวลา แล้วหวังว่าสิ่งที่ต้องการจะเดินทางมาหาเองโดยอัตโนมัติ ความจริง การคิดบวกเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกฎแรงดึงดูด ไม่ใช่ทั้งหมด สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ความรู้สึก ความเชื่อ และการลงมือทำที่อยู่เบื้องหลังความคิดนั้น ลองนึกภาพคนที่พูดว่า ฉันจะรวยแน่ๆ ฉันจะรวยทุกวัน แต่ในใจลึกๆ เขากลับรู้สึกกลัว สงสัย และไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้จริง ในกรณีนี้ไม่ใช่คำพูดบวกที่จักรวาลได้ยิน แต่เป็นพลังความรู้สึกแห่งความกลัว ความไม่เชื่อที่ถูกส่งออกไป และนั่นคือสิ่งที่จะถูกดึงดูดกลับมา กฎแรงดึงดูดทำงานผ่านคลื่นความถี่ของพลังงาน ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดหรือความคิดผิวเผิน หากคุณคิดบวกแต่รู้สึกลบ ลงมือทำด้วยความลังเลสงสัย สิ่งที่คุณจะดึงดูดมาก็คือความไม่แน่นอนนั่นเอง สิ่งที่ต้องทำเพิ่ม สร้างความเชื่อมั่นที่แท้จริงในจิตใต้สำนึก ปรับพลังความรู้สึกให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ ลงมือกระทำในทิศทางที่สนับสนุนเป้าหมาย สอง ต้องนั่งสมาธิจินตนาการแล้วทุกอย่างจะมาเอง ความเข้าใจผิด เพียงแค่นั่งหลับตาจินตนาการถึงสิ่งที่ต้องการทุกวัน แล้วจักรวาลจะส่งมันมาให้เอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย นี่คือกับดักที่หลายคนติดอยู่ นั่งจินตนาการถึงความสำเร็จ ถึงความรวย ถึงความรัก แต่ในชีวิตจริงกลับไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ความจริง การจินตนาการช่วยปรับคลื่นความถี่ในจิตให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ มันเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังในการโปรแกรมจิตใต้สำนึก แต่มันต้องสอดคล้องกับพฤติกรรมและความถี่ในชีวิตจริง หากคุณจินตนาการว่าตัวเองเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ แต่ในชีวิตจริงคุณไม่เคยศึกษาธุรกิจ ไม่เคยลงมือทดลองทำ ไม่เคยพัฒนาทักษะที่จำเป็น จิตใต้สำนึกของคุณจะรับรู้ความไม่สอดคล้องนี้ และสร้างความขัดแย้งภายในที่ขัดขวางการดึงดูด การจินตนาการควรเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างแรงบันดาลใจ แต่การกระทำคือตัวเชื่อมต่อที่นำพาความฝันมาสู่ความเป็นจริง ความสมดุลที่แท้จริง ใช้การจินตนาการเพื่อกำหนดทิศทางและสร้างพลังใจ ลงมือกระทำอย่างมีสติในโลกความเป็นจริง สังเกตและปรับตัวตามสัญญาณที่จักรวาลส่งมาให้ สาม ถ้ากฎแรงดึงดูดได้ผลจริง ชีวิตคงสมบูรณ์แบบแล้ว ความเข้าใจผิด ทำไมถึงมีคนยากจน คนเจ็บป่วย คนทุกข์ทรมานอยู่มากมาย ถ้ากฎแรงดึงดูดได้ผลจริง ทุกคนก็น่าจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ร่ำรวย มีความสุขไปหมดแล้วสิ ความจริง กฎแรงดึงดูดไม่ได้เป็นเวทมนต์แก้ทุกปัญหา และไม่ได้ลบบทเรียนหรือการเติบโตทางจิตวิญญาณที่แต่ละคนต้องผ่าน ชีวิตมนุษย์มีความซับซ้อนมากกว่าสูตรสำเร็จเดียว หลายครั้งที่เราไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ไม่ได้หมายความว่ากฎแรงดึงดูดไม่ทำงาน แต่อาจเป็นเพราะ หนึ่ง ยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสม บางสิ่งที่เราต้องการอาจต้องรอให้เราเติบโตพอก่อน ต้องเรียนรู้บางอย่างก่อน หรือสถานการณ์ต้องพร้อมก่อน สอง พลังภายในยังไม่สอดคล้อง คุณอาจพูดว่าต้องการความรัก แต่ลึกๆแล้วคุณยังกลัวที่จะเปิดใจ ยังมีความเชื่อเก่าๆว่าตัวเองไม่คู่ควร ในกรณีนี้จิตใต้สำนึกกำลังส่งสัญญาณความกลัวไม่ใช่ความรัก สาม สิ่งที่คิดว่าต้องการอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ บางครั้งจักรวาลรู้ดีกว่าเรา สิ่งที่เราไม่ได้อาจเป็นเพราะมีสิ่งที่ดีกว่ากำลังรออยู่ กฎแรงดึงดูดทำงานร่วมกับกฎแห่งกรรม และการเติบโตของจิตวิญญาณ ไม่ใช่เพียงแค่ตู้กดปุ่มสั่งของที่ได้ทันที แต่เป็นกระบวนการแห่งการเรียนรู้ การเติบโต และการปรับตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง สี่ ต้องพยายามควบคุมทุกความคิดให้เป็นบวกตลอดเวลา ความเข้าใจผิด ห้ามคิดลบเด็ดขาด ต้องคิดบวกทุกวินาที ถ้าคิดลบแม้แต่ครั้งเดียวทุกอย่างจะพัง ความเชื่อนี้ทำให้หลายคนเครียด กดดัน และฝืนธรรมชาติของตัวเอง พยายามปิดกั้นอารมณ์ลบ ซึ่งกลับสร้างความขัดแย้งภายในมากขึ้น แนวทางที่ถูกต้อง ยอมรับและแปลง แทนที่จะฝืนคิดบวก ให้ยอมรับอารมณ์ลบอย่างมีสติ แล้วค่อยแปลงมันเป็นพลังบวก รับรู้และยอมรับ เมื่อรู้สึกกลัว โกรธ หรือเศร้า อย่าปฏิเสธ แต่ให้สังเกตแล้วรับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ฉันรู้สึกแบบนี้ ค้นหาสาเหตุ ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ มีความเชื่ออะไรที่ซ่อนอยู่ ความกลัวนี้มาจากไหน แปลงพลัง แทนที่จะกดอารมณ์ลบ ให้เปลี่ยนมุมมองและค่อยๆ ปล่อยมันไป จากนั้นเลือกความคิดที่ดีกว่าที่รู้สึกจริงใจขึ้นมา การดึงดูดไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบ แต่ต้องการความสอดคล้องและความจริงใจมากกว่า ห้า กฎแรงดึงดูดใช้ได้กับทุกคนเหมือนกัน ความเข้าใจผิด ถ้าคนอื่นทำแบบนี้แล้วได้ผล ฉันทำตามก็ต้องได้ผลแน่ๆ หลายคนพยายามลอกเลียนสูตรสำเร็จจากคนอื่น ใช้คำยืนยัน affirmation เดียวกัน ทำพิธีกรรมเดียวกัน แต่กลับไม่เห็นผล แล้วก็ผิดหวัง ความจริง แต่ละคนมีพลังพื้นฐาน ความเชื่อ และคลื่นพลังชีวิตที่ต่างกัน สิ่งที่ได้ผลกับคนหนึ่ง อาจไม่ได้ผลกับอีกคนหนึ่ง เพราะเราแต่ละคนมีประสบการณ์ชีวิต ความบาดแผลทางใจ ความเชื่อในจิตใต้สำนึก และระดับพลังงานที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น บางคนเติบโตมาในครอบครัวที่มั่งคั่ง จิตใต้สำนึกเชื่อว่า เงินมาหาได้ง่าย การดึงดูดเงินจึงเป็นเรื่องธรรมชาติ บางคนเติบโตมาท่ามกลางความขาดแคลน จิตใต้สำนึกมีความเชื่อว่า เงินหามาได้ยาก ชีวิตต้องลำบาก การดึงดูดเงินจึงต้องทำงานกับความเชื่อเก่าก่อน การปรับให้เข้ากับตัวเอง รู้จักตัวเองลึกซึ้ง ความเชื่อในจิตใต้สำนึกของคุณคืออะไร ความกลัวที่ซ่อนอยู่คืออะไร หาวิธีที่เหมาะกับคุณ บางคนเหมาะกับการจินตนาการ บางคนเหมาะกับการเขียน บางคนเหมาะกับการทำงานกับพลังงาน ลองสำรวจว่าวิธีไหนทำให้คุณรู้สึกดีและเชื่อมั่นที่สุด ปรับความถี่ส่วนบุคคล แทนที่จะใช้สูตรสำเร็จของคนอื่น ให้สร้างแนวทางที่เฉพาะเจาะจงกับชีวิตและพลังงานของคุณเอง กฎแรงดึงดูดเป็นหลักการสากล แต่วิธีการประยุกต์ใช้ต้องเป็นส่วนตัว สรุป เข้าใจกฎแรงดึงดูดอย่างแท้จริง หลังจากที่เราได้เจาะลึกความเข้าใจผิดทั้ง ห้า ข้อแล้ว คุณจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า กฎแรงดึงดูดไม่ได้เป็นเพียงแค่เวทมนต์แห่งความคิดบวก แต่มันคือระบบที่ซับซ้อนและลึกซึ้งที่ทำงานผ่านหลายมิติ สูตรที่แท้จริงของกฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดเท่ากับ จิต พลังงาน การกระทำ และความเชื่อ จิต ความคิดและการตั้งเจตนาที่ชัดเจน พลังงาน ความรู้สึกและคลื่นความถี่ที่สอดคล้อง การกระทำ พฤติกรรมที่สนับสนุนเป้าหมาย ความเชื่อ ศรัทธาที่แท้จริงในจิตใต้สำนึก เมื่อทั้งสี่องค์ประกอบนี้ทำงานสอดคล้องกัน นั่นคือจุดที่กฎแรงดึงดูดแสดงพลังอันน่าอัศจรรย์ ข้อความสำคัญที่ต้องจดจำ เราจะดึงดูดในสิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราแค่ต้องการ หากคุณต้องการความรัก คุณต้องเป็นคนที่รัก เคารพ และเปิดใจให้กับตัวเองก่อน หากคุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องมีความคิด ทัศนคติ และการกระทำของคนที่ประสบความสำเร็จ หากคุณต้องการความอุดมสมบูรณ์ คุณต้องรู้สึกอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วตั้งแต่ภายใน การใช้กฎแรงดึงดูดอย่างถูกวิธี ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ และเมื่อคุณเปลี่ยน โลกรอบตัวก็จะเปลี่ยนตาม เริ่มต้นวันนี้ไม่ใช่ด้วยการบังคับคิดบวก แต่ด้วยการมองเข้าไปข้างใน เข้าใจตัวเอง ปรับความถี่ และเดินไปข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่น และการกระทำที่สอดคล้อง นั่นคือเส้นทางแห่งการดึงดูดที่แท้จริง และนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่องราวในวันนี้ ถ้าคลิปนี้ได้แตะหัวใจคุณ หรือช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราส่งต่อพลังดีๆ แบบนี้ต่อไป ขอให้ทุกคนดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต และเชื่อเถอะว่าเมื่อใจของเราสว่าง โลกภายนอกก็จะสว่างตามเช่นกัน